ใครที่คิดจะหางานทำรายได้ดีท่านต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อถูกแก๊งสแกมเมอร์กัมพูชาหลอกไปเป็นเหยื่อก็ได้นะครับและเรื่องของการจับกุมผู้ที่ลักลอบเดินทางเข้ายังประเทศไทยก็ยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงค่ำจนถึงเช้าวันนี้จับกุมผู้ที่ลักลอบเข้ามายังประเทศไทยได้มากกว่า สามสิบ คนครับ
ไปทำงานอะไรกัน
เขาไม่เขาหลอกไปทำงานแต่ว่าผมไม่ได้ทำงานเขาหลอกผมไปขาย
เขาเออเขาบอกว่ามาทำงานที่สระแก้วพี่พอถึงสระแก้วอะเขาจับตัวพวกหนูอะข้ามไปฝั่งนู้น
เพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนกันเลยของหนูอ่ะ เป็นเพื่อนกันเลยค่ะ มันบอกว่ามาทำงานนั่นนี่ เปิดบัญชีเพื่อมารับเงินเดือนนั่นนี่ก็ก็โดนค่ะ โดนเต็มๆเลยค่ะ
แล้วเข้าไปอยู่ข้างในนานยังไง
ตั้งแต่วันที่หกค่ะ
หนูไปตั้งแต่ยี่ห้าเอ้ยยี่สิบเก้าเดือนที่แล้วค่ะ
ที่โดนช็อต
คนไทย ห้า คนครับอ้างว่าถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชารับจ้างเปิดบัญชีธนาคารครับนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาทหารกองกำลังบูรพาไปเจอบริเวณท้ายหมู่บ้านเนินสมบูรณ์อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วห่างจากคลองกั้นเขตแดนไทยกัมพูชาประมาณสามร้อยเมตรสอบถามเนี่ยอ้างว่าตั้งใจจะไปทำงานเช่าบัญชีธนาคารบัญชีม้าครับแล้วให้ค่าตอบแทนสูงกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อบัญชีแต่เอาเข้าจริงถูกขู่บังคับให้คอยรับโอนเงินแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ไม่ได้เงินใดๆหมดประโยชน์ก็ถูกปล่อยทิ้งออกมาแบบนี้ก็ต้องหลบหนีเข้ามายังประเทศตัวเองแบบนี้นะครับนี่ก็มีความผิดเพราะว่าลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายนี่คือตอนสามทุ่มครึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นช่วงตีสามครับเจ้าหน้าที่เจออีกเมื่อกี้เจอห้าคนรอบนี้เจอสิบคนเลย
อืม โอ้โฮ
บริเวณไร่ข้าวโพดบ้านเนินสมบูรณ์ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับก็ให้การเหมือนกับห้าคนเมื่อสักครู่นี้บอกว่าถูกเสนองานผ่าน Facebook จ้างเปิดบัญชี หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่หลังรับงานสแกนหน้าโอนเงินอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้เงินจริงๆแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
อืม
นะจนตัวเองเนี่ยโอนเงินไม่ได้แล้วนั่นเหมือนบัญชีโดนอายัดอะนะเพราะว่าเราเองก็ปราบปรามอย่างเข้มงวดใช่ไหมพอหมดประโยชน์กลายเป็นว่าถูกปล่อยตัวกลับมาครับ
ค่ะ อืม หนึ่งชั่วโมงต่อมาตีสี่สิบห้าเจออีกแล้วคุณผู้ชม ไปเจอขบวนการลักลอบพาแรงงานชาวกัมพูชา สิบ คนนะคะ หลบหนีเข้าเมืองแล้วประสบอุบัติเหตุ ระหว่างบ้านสลองคองกับบ้านกุดหินนะคะ สอบถามชาวกัมพูชาที่ถูกจับก็ยอมรับว่าเคยทำงานในไทยมาก่อน ที่ต้องกลับมาเนี่ยเพราะว่ากลับไปกัมพูชาไม่มีงานทำกลับไปกัมพูชาไม่มีรายได้ ก็เลยหาทางลักลอบกลับมาไทย หลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาเอาสิเอาตีห้าทหารพรานไปสกัดจับชาวกัมพูชาได้อีกสองคนที่บ้านป่าไร่ใหม่ตำบลป่าไร่สองคนนี้ก็รับว่าเคยทำงานรับจ้างซักรองเท้าอยู่ที่ตลาดโรงเกลือนี่แหละ พอข้ามไปกัมพูชาหางานไม่ได้ เงินไม่มีก็เลยตัดสินใจเขารวบรวมเงินก้อนเลยนะ แล้วก็ลักลอบจ้างคนพาข้ามกลับมาฝั่งไทย ตั้งใจจะไปทำงานที่ตลาดโรงเกลือเหมือนเดิม แต่ถูกจับก่อนค่ะ
และเมื่อเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาทหารยังสกัดจับหญิงไทยสามคนครับอ่านี่เนี่ยคนหนึ่งก็ถือ ตุ๊กตาสีชมพูมาด้วย อีกคนนึงเหมือนกับถือกีตาร์มาเนี่ยนะครับ
อืม
คือหญิงไทยสามคนนี้ลักลอบเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาติ บริเวณบ้านภูน้ำเกลี้ยงที่อรัญญประเทศนี่แหละ จากการสอบสวนอ้างว่าได้ทำงานในเมืองปอยเปตสองคนเนี่ยเป็นนักดนตรี อีกคนเป็นเจ้าของธุรกิจโต๊ะจีน ต่อมารายได้เริ่มไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับผ่านช่องทางธรรมชาติ แล้วถูกคนพามาทิ้งไว้ในป่า ก่อนที่ทหารจะมาเจอตัว แล้วก็ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าทางเจ้าหน้าที่ทำการกวดขันอยู่ตลอดนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ